ชาวสิงห์ค่ะดวงความรักประจำวันที่ 23 สิงหาคม คุณได้ 3 ดาบเขาได้ 9 ถ้วยนะคะวันนี้นะคะระวังปัญหาจะเข้ามานะคะ อาจจะทำให้คุณปวดหัวได้ถ้าเป็นเรื่องงานนะระวังคนที่เข้ามาแบบไม่จริงใจด้วยนะคะ ยิ่งถ้าทำการค้าขายก็ต้องระวังให้ดีสำหรับเรื่องหัวใจก็มีเถียงกันแน่นอนนะคะ ในบางรายก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับบุคคลที่ 3 รักสามเศร้าก็ได้ แฟนคุณได้ 9 ถ้วย วันนี้แฟนอะไพ่เขาดี เขาจะประสบความสำเร็จนะคะ สมหวังในเรื่องที่เขาต้องการนะคะก้าวหน้า แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยมองว่าถึงแม้จะมีปัญหากัน แฟนก็ยังใจเย็นนะคะ แล้วก็ยังอยากไปต่อนะ ยังคุยกันได้นะคะ จากหน้าไพ่ มีพลังงาน codependency แล้วก็ look for sign คุณสองคนขาดกันและกันไปไม่ได้ค่ะนะ แล้วก็จะตัดสินใจอะไรก็ลองเชื่อลางสังหรณ์ดูนะ เพราะว่าจักรวาลเขาส่งสารผ่านลางสังหรณ์มานะคะ คนโสดสนิทวันนี้คุณมีโอกาสได้เจอคนมีเสน่ห์นะคะ แต่คุณก็อาจจะมีใครในใจอยู่แล้ว มันเป็นพลังงานรักสามเศร้านะ อาจจะมีหลายคนเข้ามาพร้อมกันนะคะ ยังไงก็เลือกดูนะ